สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าวvihok newsนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทักษิณนะ ซึ่งผมเคยเรียนไปในคลิปที่แล้วว่า หลังจากทักษิณได้รัฐบาลจะไม่จบแค่นี้แน่นอนเขาจะต้องลุกคืบ นะครับหลังจากที่พลตำรวจเอกเสรีเตมียเวทก็ออกมาแฉว่าเจ้าของพรรคเป็นคน เชิดหุ่นอย่างเศรษฐา นะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์นะตอนนี้มีการออกมายอมรับว่าเขาจะเดินเกมต่อ ด้วยการขอพระราชทานอภัยโทษ
สังคมเขามองของเรื่องคุณทักษิณนะคะที่อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยคือมันก็มีคำถามว่าอยู่จริงหรือไม่อยู่จริงอะไรตรงนี้ทาง อาจารย์ในฐานะที่ดูกรมราชทัณฑ์จะต้องแบบ บอกยังไงกับสังคม
เอาว่า ให้คำยืนยันได้ ถ้าผมจะพอมีเครดิตอยู่บ้างก็จะยืนยันว่าอยู่จริง ออกจากเรือนจำ กรมพิเศษกรุงเทพมหานครจริง หลังจากได้พักอยู่จนถึงเที่ยงคืน แล้วก็แกป่วยความดันแกขึ้นเกือบ200แล้วก็มีกินหนัก ทรุดหนักลงแต่หนักลงขนาดไหนผมไม่รู้ แล้วก็ส่งตัวไปยังโรงพยาบาลผมได้พูดกับแพทย์ใหญ่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตำรวจ ก็ฝากฝังให้ท่านช่วยดูแลเพราะว่า มันพ้นมาจากราชทัณฑ์ ก็ได้เช็คกันแล้วว่าจริงๆยังไม่ได้พ้นหรอกเพียงแต่แทนที่จะอยู่ในเรือนจำก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจตัวก็ยังอยู่ที่นั่นใครไปเยี่ยมไปเยียนก็ไปอยู่ที่นั่นอีกหน่อยก็เปิดให้คนอื่นไปเยี่ยมได้
แต่
เลิกหรือยาม
เป็นการขอพระราชทานอภัยโทษโดยตัวคุณทักษิณเองหรือว่าญาติคะ
ไม่ตอบนะฮะยังจะไปตอบเลย
อาจารย์การอันนี้คือเป็นการขอโดยตรงที่ไม่เกี่ยวกับวันสำคัญ
มันไล่20คำถามเลยผมว่า
ค่ะ
อ๋อใช่สิการขอโดยส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับโอกาสสำคัญ
ค่ะ
ไม่ได้ดูว่าต้องรับโทษมาแล้วเท่าไหร่อะไรเป็นพระมหากรุณาธิคุณทั้งนั้น
เราได้ทราบข่าวนะครับจากสื่อมวลชนนะครับเราไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเนื่องจากนักโทษชายทักษิณนะครับจะขอพระราชทานอภัยโทษเป็นการพิเศษเฉพาะรายนะครับเราไทยภักดีเราได้ยินข่าวแล้วเราไม่สบายใจเนื่องจากนายทักษิณชินวัตรเนี่ยต้องคำพิพากษาจำคุกในคดีทุจริต
อาจารย์ขาแล้ว
2 เป็นการทำลายหลักการนิติรัฐนิติธรรมนะครับเรามองว่านะครับ อาการหนักน่าจะอยู่ถึงขั้น ICU ไหมครับคำว่าหนักเนี่ยทำไมถึงปล่อยให้ประชาชนหรือผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปเยี่ยมได้ถึง10 คนครับผมไม่เชื่อนะครับว่าอาการหนักครับในทางไทยภักดีครับเราไม่ยอมอย่างแน่นอนครับเราถึงมายื่นนะครับ เรียนต่ออธิบดีกรมราชทัณฑ์นี้นะครับเพื่อยื่นคัดค้านนะครับเป็นการมิบังควรอย่างยิ่งครับที่จะเอาภาระของนักโทษชายคนเดียวไปเป็นภาระของพระองค์ท่านครับอันนี้เป็นการมิบังควรอย่างยิ่งครับผมว่านักโทษชายทักษิณเนี่ยจะขอพระราชทานอภัยโทษครับเป็นกรณีพิเศษเฉพาะรายนะครับและเป็นคดีทุจริตร้ายแรงด้วยครับแล้วมีคำพิพากษาของศาลถึง4คดีด้วยนะครับท่านครับผมยังไงขอฝากด้วยนะครับ
ได้
ครับผมต้องการความเท่าเทียมกับผู้ต้องขังรายอื่นไม่ต้องการอภิสิทธิชนในประเทศนี้ครับผม
ทางเรือนจำก็จะรวบรวมเอกสารทั้งหมดนะครับ เป็นตามระเบียบตามขั้นตอนกรมราชทัณฑ์กำหนด
ขอบคุณมากนะครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
กรณีของคุณทักษิณที่ไปพักในเรือนจำแค่คืนเดียวแล้วก็ย้ายไปกระทันหันในช่วงตีหนึ่งเนี่ยเราเชื่อว่าคุณทักษิณเนี่ยเข้าไปในคุกจริงไหมฮะ
เราไม่เชื่อว่าเข้าไปในคุกจริงครับผมทางทีมแพทย์ใช่ไหมครับก็ให้เหตุผลถึงอาการป่วยแล้วก็ป่วยหนักครับผมแต่นายทักษิณชินวัตรเนี่ยเป็นนักโทษชายนะครับแล้วอาการป่วยที่ทางทีมแพทย์แถลงมาเนี่ยครับเราไม่อยากเชื่อนะครับว่านักโทษชายทักษิณเนี่ยจะป่วยอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าเราเห็นจากวันนี้ครับเรามีการเปิดให้ ญาติหรือประชาชนสามารถเข้าเยี่ยมนายทักษิณชินวัตรได้ถ้าการป่วยจริงๆครับทำไมถึงเปิดให้พี่น้องประชาชนหรือญาติเข้าเยี่ยมได้ครับแต่ก่อนสมัยท่านไพบูลย์คุ้มฉายานะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านก็มีนโยบายอย่างแข็งขันครับว่าเราจะไม่ทำการยื่นพระราชทานอภัยโทษให้กับนักโทษชายที่ต้องคดีทุจริตนะครับอีกอย่างเราเป็นนักโทษชายที่เป็นนักการเมืองด้วยอันนี้ยิ่งมิบังควรอย่างยิ่งครับเรามาบริหารประเทศเพื่อที่จะให้ประเทศชาติเจริญไม่ใช่มาทุจริตคอร์รัปชันหาผลประโยชน์ส่วนตัวและพวกพ้องครับผมเมื่อต้องโทษจำคุกก็ต้องรับโทษครับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเหมือนกับคนอื่นๆครับอันนี้มีการทั้งหนีกระบวนการยุติธรรมมีการให้ร้ายกระบวนการยุติธรรมไทยครับหนีออกไปอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยครับไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรมไทยพอวันหนึ่งกลับเข้ามาจะมาขอพระราชทานอภัยโทษอันนี้ผมมองว่าเป็นการมิบังควรอย่างยิ่งครับเราก็จะคัดค้านในทุกมิติครับเราจะคัดค้านยังไงต่อไปเดี๋ยวฝากพี่ๆสื่อมวลชนติดตามกันต่อไปนะครับผม
เครืองามก็ยืนยันบอกว่าถ้าเขายังมีเกียรติอยู่ก็ยืนยันว่าทักษิณยังคงนอนอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจ นะครับไม่ได้ไปอยู่บ้าน นะหลังจากที่กระแสสังคมโดยส่วนใหญ่โดยเฉพาะสื่อมวลชนไม่เห็นด้วย กับการที่ทักษิณไปนอนอยู่ในโรงพยาบาลหลังจากที่ก่อนจะมาเนี่ยร่างกายปกติ พอมาถึงยังประเทศไทยก็เดินปลอโบกมือทักทายนะฮะดูแลเจ้าหน้าที่โบกมือดูแลประชาชนของเขาซึ่งผมเรียนไปแล้วว่าเขาจะเอาคนมาที่ดอนเมืองเพราะคนจะสามารถแห่กันมาได้ นะครับสิ่งที่ตามมานะ ก็เกิดขึ้น ในกลางดึกในวันเดียวกันทักษิณก็เข้าโรงพยาบาลตำรวจอ้างโอ้ยความดันสูงต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างกระทันหันนะกลุ่มคปค.ก็ออกมาทำการต่อต้าน ทักษิณต้องติดคุกไม่ใช่อยู่ดีกินสบาย นะครับและตอนนี้ ก็มีการยื่น ขอพระราชทานอภัยโทษซึ่งวิษณุเครืองามก็ยอมรับ ว่าได้รับเอกสารขอพระราชทานอภัยโทษเป็นที่เรียบร้อย และจะนำขึ้นทูลเกล้าต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่คราวนี้พิเศษนะฮะ การทูลเกล้าครั้งนี้เนี่ย ไม่ใช่เป็นการทูลเกล้าตามปกติการทูลเกล้าตามปกติก็คือว่าจะเป็นช่วง งานเฉลิมพระชนมพรรษางานพิธีสำคัญแต่อันนี้ ทูลเกล้าเฉยๆเลย นะฮะเป็นสิทธิพิเศษแบบ VIP นะครับโดยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จัดให้ ก่อนจะพ้นจากตำแหน่ง เอาละสิงานนี้มันเกิดอะไรขึ้น ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ เรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษรอบนี้เนี่ย เป็นพระราชอำนาจส่วนพระองค์ ที่ผ่านมาเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนไหมเคยเกิดขึ้นมาก่อนฮะทักษิณขนคนเสื้อแดงมาเป็นฝูงเลยเต็มไปหมดเลย ไปล้อมพระบรมมหาราชวัง จากนั้นขอพระราชทานอภัยโทษในสมัยในหลวงในรัชกาลที่ 9 ปรากฏว่า มีการล่ารายชื่อหลายหมื่นรายชื่อเลยขอพระราชทานอภัยโทษ แต่ปรากฏว่าก็ไม่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ ต่อมาก็เผากรุงเทพมหานคร คราวนี้ทักษิณกลับมาประเทศไทย นะครับก็มีคนได้ประโยชน์คนที่ได้ประโยชน์จากทักษิณก็ต้องการให้ทักษิณ ได้รับพระราชทานอภัยโทษ คนที่เป็นคนดียึดประโยชน์ของประเทศชาติปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ก็เห็นว่าสิ่งที่ทักษิณทำเป็นสิ่งที่ผิดและคดีที่ทักษิณ ถูกดำเนินคดีตัดสินถึงที่สุดแล้วเนี่ย จาก10ลดเหลือ8ปีนะ ปกติจำคุกต้อง2 ใน 3นะ ปรากฏว่า เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันมีความเสียหายซึ่งแน่นอนฮะคดีนี้ พอแจ้งข้อกล่าวหาเสร็จต้องถูกฟ้องทางแพ่งเพิ่มเติมยังไม่ได้ฟ้องทางแพ่งเลย นะฮะก็จะมีการขอพระราชทานอภัยโทษ นะครับถึงแม้ว่าการขอพระราชทานอภัยโทษ นะครับเป็นพระราชอำนาจ ไม่วางขีดจำกัดว่าจะเป็นคดีรูปแบบใดก็แล้วแต่จะเป็นทุจริตหรือคอร์รัปชันหรือเป็นคดีรูปฆ่าคนตายเลยก็แต่ ก็สามารถ ได้รับพระราชทานอภัยโทษเช่นกัน นะครับ ซึ่ง เป็นพระราชวินิจฉัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คนที่รับประโยชน์ผมเรียนย้ำอีกครั้งก็สนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นผู้เล็กถึงผู้ใหญ่ก็สนับสนุนต้องรีบให้อภัยโทษทักษิณนู่นนี่นั่นวิ่งเต้นกันสนั่นหวั่นไหวรีบโอ้โหทักษิณถึงปุ๊บเรียกสารไปให้ทันทีเลยเส้นขาคุก นะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นะฮะซึ่งพอถูกถามว่า ใครเป็นคนยื่นก็ไม่ตอบไม่บอกไม่พูดนะเป็นอย่างนั้นเลยนะ เอาละเรื่องนี้ก็คงจะไปตกหนักที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านจะตัดสินใจอย่างไร พระราชวินิจฉัยจะวินิจฉัยอย่างไร ถ้าให้ พระราชทานอภัยโทษคนที่จงรักภักดีนะฮะก็จะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็บอกไม่เป็นไรก็เป็นพระราชวินิจฉัยของพระองค์ท่าน แต่อีกส่วนหนึ่งก็ถอดใจแล้วโอ้โหไม่น่าเป็นแบบนี้เลยสู้เกือบตายแขนขาดขาขาดตายกันไปเท่าไหร่ กี่สิบปี สุดท้าย ไปให้อภัยกับคนทุจริตคอร์รัปชัน นะฮะนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ถูกมอง นะครับ แต่ คนที่สนับสนุนก็บอกว่าดีแล้วเพื่อความสามัคคี นะครับความเห็นก็จะแตกเป็นประมาณ 2-3 ฝ่ายประมาณนี้แต่ผลที่ออกมาถ้าไม่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ ดูบทเรียนปี 2553 หลังจากปี 2552 ทักษิณนะครับยกขบวนให้กลุ่มคนเสื้อแดงไปขอพระราชทานอภัยโทษ ไม่ได้รับอภัยโทษก็เกิดเหตุการณ์เผากรุงเทพมหานครเกิดขึ้น นะครับคราวนี้ตอนนั้นเขาไม่มีอำนาจคราวนี้นะเขามีอำนาจเขามีรัฐบาล เพราะพลเอกประยุทธ์ไปยกให้เขาฟรีๆนะครับฟรีๆที่ว่าเนี่ยนะฮะใครจะได้ประโยชน์มีไหมผมยืนยันว่ามีส่วนใครจะได้มากได้น้อยหุ้นส่วนก็ พิจารณาเอาเองแล้วกันแต่ผลที่ออกมารอบนี้เป็น negative sum game ความยากลำบากครั้งนี้ กลับไปตกอยู่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็ดูว่าท่านจะ มีพระบรมราชวินิจฉัยอย่างไรนะครับเราผู้ชมเป็นประสบนิกรที่ดีนะฮะก็ติดตามว่าผลจะเป็นอย่างไรแต่ผมเรียนไว้แล้ว นะฮะทักษิณเข้ามาเขาไม่หยุดแค่นี้เขาจะคืบจะเอาศอกได้ศอกจะเอาวาได้วาจะเอาโยชน์นะครับ ถึงแม้ได้รับพระราชทานอภัยโทษแล้วทักษิณก็จะไม่หยุดจึงไม่กล้าเอาลูก เข้ามาเกี่ยวข้อง กับการตั้งคณะรัฐมนตรีเกี่ยวข้องกับการอยู่ในคณะรัฐมนตรีในล็อตแรกและ เอาคนของเขาที่สั่งได้ไปคุมกลาโหมคือคุม ทหารทั้งหมดหลังจากดิสเครดิตทหารนะครับที่ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์มาตลอดหลายรัชสมัยนั่นหมายความว่างานนี้ เขาไปต่อแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ